สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรายังอยู่กันที่ตัวละครของ Five Nights at Freddy นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดตัวการ์ตูนที่มีชื่อว่า Bonnie นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเราวาดหัวกันก่อน โอเค เดี๋ยวเราวาดหัว Bonnie กันก่อนนะครับ ก็เริ่มแรก ก็วาดเป็นคล้ายๆวงรีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นส่วนคางนะครับ นี่อาจจะมีหยักนิดนึง ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือร่างคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาวาดตรงส่วนที่เป็นหูนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่เป็นหูก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เหมือนหูกระต่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้หัวแล้วก็ได้ตรงส่วนที่เป็นหูละ ต่อมา เราจะมาวาดตรงส่วนที่เป็นใบหน้ากัน ใบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราวาดดวงตากันก่อนเลย นี่นะครับ วางไปเลยนะครับดวงตาสองข้างคร่าวๆไปนะครับ ประมาณนี้มีตาสองข้างแล้วก็วาดคิ้วคร่าวๆไปก่อน แล้วก็จุดดวงตาไปเลยนะครับ เสร็จแล้วตรงระหว่างดวงตาเนี่ยก็จะมีหูนะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิด จมูกนะครับ มีจมูกขั้นไว้แล้วเสร็จแล้วเราก็ลากตรงส่วนตรงร่องจมูกลงมาคร่าวๆ นี่นะครับ ตรงส่วนจมูก เสร็จแล้วเราก็จะได้โครงดวงตา เสร็จแล้วเราจะมาวาดตรงคางนะครับ นี่พอเราได้คางปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีปาก เราก็วาดฟันลงไปเลยนะครับนี่ วาดฟันสวยๆไปเลยนี่นะครับ ต่อมา ตอนนี้เราได้ตรงส่วนที่เป็น หัวละครบละ เราก็จะมาวาดตรงส่วนที่เป็นลำตัวแขนและขาต่อ ตรงส่วนคางนะครับเราใส่โบไป เป็นโบนะครับ วาดโบไปก่อน ทีนี้ ตรงส่วนลำตัว เนี่ยเราก็ลากจากตรงส่วนที่เป็นโบมา นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมี ตรงแขนนิดนึง ที่เราจะต้องวาดก่อนเพราะว่าเราจะต้องวางโครงในส่วนที่เป็นการจับกีตาร์ ของโบนี่นะครับ เราก็วาดแขนมาก่อนเลย นี่นะครับ นี่นะครับวาดแขน ท่อนที่1ท่อนที่2นะก็วาดเหมือนคล้ายๆวงรีมาอีกนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ปิดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยว เราจะมา วาดนิ้วมือเลยของโบนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ เราก็จะได้แขนแล้วก็นิ้วมือ ต่อมาเราก็จะวาดโครงเหมือนกันอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมา วาดตรงส่วนที่เป็น ท่อนแขนที่กำลังถือกีตาร์อยู่เหมือนกัน นี่นะครับ ต่อมาเราก็ วาดนิ้วรอไปเลย นี่นะครับ ส่วนนี้ก็ต้องกะดูนะครับว่า ตรงส่วนกีตาร์เราเนี่ย จะอยู่ประมาณไหนนะครับทีนี้ ตรงส่วนที่เป็นแขนที่เราบอกว่าจะวาดกีตาร์นะครับเราก็ วาดหัวกีตาร์รอไปเลย นี่นะครับวาดหัวกีตาร์รอไว้เลย ฟึบ ต่อมาเราก็จะเห็นแล้วว่าตรงส่วนที่เป็น กีตาร์เราเนี่ยมันจะอยู่ช่วงไหน แล้วก็วาดเส้นมาเลยครับตีเส้นมาเลย ลาก ตรงส่วนที่เราจะทำเป็น กีตาร์มานะครับ แล้วเราก็ วาดแขน อีกข้างต่อ นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาต่อกันด้วยตรงส่วนที่เป็นลำตัว แล้วก็ส่วนที่เป็นเอวนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่เป็นเอว ทีนี้พอได้ส่วนที่เป็นเอวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ยังจะต่อไปที่ตรงส่วนขาอยู่นะครับ นี่นะครับ ข้างหนึ่ง โอเค ก็จะได้เป็นขาของโบนนี่นะครับ ก็วาดต่อไปตรงส่วนของเข่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนเท้าทั้งสองข้างนะครับ ก็ต่อมาเลยนะครับ วาดเท้าทั้งสองข้างต่อให้มันเสร็จไปเลย และทีนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเท้าแล้วนะครับ จะเป็นส่วนเท้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเท้า จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเท้า นี่นะครับ ฟืบ ขอเลื่อนนิดนึงครับ ขอเลื่อนนิดนึง โอเค น่าจะประมาณนี้ <coughs> เห็นแล้วนะครับ ก็ส่วนเท้าก็จะประมาณนี้ แต่ทีนี้เราก็ยังขาดตรงส่วนที่เป็นกีตาร์ที่เราบอกเมื่อกี้นะครับ เราก็จะวาดตรงส่วนที่เป็นหัวก่อน หัวของกีตาร์นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นส่วนของลำตัวกีตาร์ละทีนี้ตรงส่วนกีตาร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะต้องลากเส้นจากตรงนี้มาจากตรงเอวนะครับ แล้วก็กีตาร์ก็จะมีส่วนลำตัวของกีตาร์มายาวมาจนถึงตรงศอกนะครับ แล้วก็ลากจากเส้นที่เราต่อจากลำตัวกีตาร์มาจากช่วงเอวเมื่อกี้ก็ลากให้มาบรรจบกัน ก็จะได้เป็นตัวกีตาร์ ที่เป็นเส้นคร่าวๆที่เราวาดไว้นะครับ ตอนนี้มันก็จะครบละส่วนที่เป็น จุดที่เราวาดไว้ ทีนี้เราก็ตีเส้นคร่าวๆของเส้นกีตาร์นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาใกล้จะเสร็จละ เราก็มาเหมือนเดิมก็คือการลงสีนะครับ ลงสีเนี่ยบนนี่เนี่ยสีหลักๆเขาจะเป็นสีม่วง เราก็ลงสีม่วงไปก่อนคร่าวๆนี่นะครับ ลงไปเลยนะครับสีม่วงฟืบอันนี้ลงขาก่อนครับ จริงๆลงตรงไหนก่อนก็ได้ ที่เราถนัดหรือใกล้มือนะครับอันนี้เราลงสีคร่าวๆให้เป็นส่วนของขาก่อน ตรงส่วนเท้าก็เหมือนกันนี่นะครับลงสีไปเลยนี่นะครับ ต่อมาตรงส่วนของหูเราก็จะลงส่วนที่เป็นใบหูก่อน ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนแขนก็เหมือนกันระบายให้เป็นสีม่วงคร่าวๆไปเลย เพราะว่าบนนี่นี่จะเป็นสีม่วงเกือบทั้งตัวเลยนะครับ นี่ตัดเส้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ระบายสีคร่าวๆไปนี่นะครับ ลงสีไปเลยนะครับ สีม่วงคร่าวๆไปเลยนี่ตรงนิ้วก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราตัดเส้นอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราตัดเส้นเพิ่มเติมอยู่ดี นี่นะครับระบายให้ทั่วเลยนะครับ นี่ คร่าวๆนะครับ ทีนี้ตรงส่วน หูเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็น ข้างใน ของหู เราก็จะทา แบบจางๆไป ตรงส่วน หน้านะครับ ส่วนหน้าของบนนี่เนี่ย จริงๆก็จะออก ม่วงม่วง ทุกส่วนเลยนะครับบนนี้ แต่ตอนนี้เราตัดเส้นก่อน นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนจมูกตรงส่วนอะไรก็ จะออก ม่วงๆหมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราตัดเส้นประมาณนี้แล้วก็ระบาย ไปนะครับนี่ ซึบ คร่าวๆเลย จะประมาณนี้ นี่นะครับ ต่อมา เรามาลงตรงส่วนที่เป็นสีของกีตาร์นะครับนี่สีกีตาร์ก็จะเป็นสีแดง ก็ลงสีกีตาร์ไปก่อน นี่นะครับ นี่นะครับฟึบ ทีนี้ มันก็จะมีส่วนที่เป็นสีแดงอีกนิดนึงก็คือส่วนที่เป็นโบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงส่วน อกเนี่ยก็จะ ออก สีม่วงเหมือนกันแต่เดี๋ยวเรา ก็ จะลงสีแบบเหมือนสีชมพู ทับไปนิดนึงให้มี ดูมีมิตินะครับ นี่นะครับ ส่วนจมูกก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลงสี ส่วนที่เป็น เงานะครับ เงาเราก็จะลงแบบ นิดๆหน่อยๆลงไม่เยอะนะครับประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้เราได้ส่วนที่เป็น สีพื้นคร่าวๆละ เราก็มาลงส่วนที่เป็นเส้นกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาลง เส้นให้มีดีเทลขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เรา มา ลงเส้นตรงส่วนที่เป็น จมูกก่อน นี่นะครับจมูก ต่อมา เราก็จะมาลงเส้นที่เป็น ดวงตา ที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของดวงตา ก็ ลงเส้นทึบไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ตรงส่วนที่เป็นดวงตาละ ต่อมาเมื่อกี้เราก็ ลงเส้น ตรงส่วน ดวงตาเสร็จแล้วอันนี้เราก็มาต่อที่ หู ทั้งสองข้าง นี่นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของ หู ทั้งสองข้างนะครับ นี่เราก็จะ ตัดเส้นตรงส่วนที่เป็น หัวละ ตอนนี้เราตัดเส้นตรงส่วนที่เป็นหัวให้ครบนะครับ ตัดให้ครบก่อน นี่นะครับ เราก็จะ ทยอยตัดเส้นตรงส่วน หัวให้ครบแล้วทีนี้ จะมี ส่วนที่เราจะ ตัดเส้นเพิ่มนั่นก็คือ ตรงส่วนฟันนะครับที่เป็นส่วนคางลากยาวออกมา ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนคาง ก็ วาดฟันมาครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลงส่วนที่เป็น โบนะครับ ลงเส้นส่วนที่เป็นโบ ให้ครบ เสร็จแล้ว เราก็จะมา ทำตรงส่วนที่เป็น แขนกันต่อนะครับ นี่นะครับ เราก็ตีเส้นตรงส่วนแขนไปเลย ทีนี้เราก็ มาลากยาวตรงส่วนที่เป็น กีตาร์ต่อเลยนะครับ มันจะได้ต่อเนื่องกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราลงกีตาร์เสร็จฟากนี้ก็จะเสร็จไปเลย นี่ ตอนนี้เราก็ มาต่อกันที่ มือแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราใกล้จะได้ โบนี่ที่ตัดเส้นสมบูรณ์ละ นี่นะครับ ต่อมา เราก็มาลงเส้นกันที่ตัว ขาอีกข้างหนึ่งกันต่อ เพราะว่า จะได้ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราลงเส้นที่ขาละ ต่อมา เราก็มาลงเส้นที่ นิ้วแล้วครับ นี่ นิ้วอีกข้างหนึ่งที่เราไม่ได้ตัดเส้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัดเส้นไป ทีนี้เราก็มาลงที่เอว แล้วก็มาต่อกันที่ขาอีกข้างหนึ่งเลย นี่รวดเร็วนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่ตรงส่วนเท้าเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ใกล้จะเสร็จละ ต่อมาเราก็ มาตัดเส้นตรงส่วนที่เป็น กีตาร์กันนะครับ นี่นะครับ ส่วนกีตาร์เนี่ย เราก็ตัดเส้นกันไปเลยนะครับ ตรงส่วน ที่เป็นคอของกีตาร์แล้วก็ ลากเส้นมาตาม ที่เราโยงเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ โบนี่นะครับ ตัวการ์ตูนใน Nightmare Five Nights at Freddy นะครับ Nightmare Bonnie นะครับ ก็คร่าวๆก็เสร็จสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มืดละภาพอาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาวาดตัวการ์ตูนอื่นๆกันต่อนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวการ์ตูนใน Five Nights at Freddy ตัวอื่นหรือจะเป็นตัวการ์ตูน อะไรก็ลองขอกันมาดูได้นะครับ ก็จะทยอยวาดให้เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ